สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะฮะ ไปดู เขาจับจิ้งหรีด ขายกันนะครับวันนี้ได้วันเวลาครบแล้วนะครับ ก็ดูครับว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน บ่อหนึ่งนะเขาเริ่มจะเก็บกันแล้วไปดูกันครับ
พรุ่งนี้
อ๋อนี่เดี๋ยวดูเนี่ย
คั่วเอา ไป
นี่ครับ
ขี้ออกดิ
อ๋อจิ้งหรีดนี่นะ
จิโกง
จิ้งโก่งเหรอจิ้งโก่ง2 โล 200เนาะ
220แล้วเดี๋ยวนี้
220โอ้โหโลละ220แพงราคาหมูนะ แพงกว่าหมูไปแล้วนะครับนี่ อันนี้คือที่เลี้ยงเขานะโอ้โหใส่ฟักทองด้วยเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะ อันนี้เขา
ฟักทองเอาไว้ล้างท้อง
ฟักทองล้างท้องจิ้งหรีด นี่ เดี๋ยวดูเขาว่าเขาไง อันนี้เก็บที่มันตกอยู่ข้างล่างก่อนนะครับ เก็บมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันทับกันตายหลายตัว นี่เลยนะ
เดี๋ยวล้างออกก่อน
ออกล้างออกก่อนนะโอ
ล้าง้
นะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามัน เยอะมากนะ แค่นี้ก็เหมือนเขาน็อกน้ำแข็งอะ เนี่ยเอาน้ำแข็งใส่ไปแล้วน็อกน้ำแข็งแล้วก็เดี๋ยวเขาเช่าเดี๋ยวแม่ค้าพ่อค้าเขาก็จะมารับไปนะครับ นี่นะ นี่คือจิ้งโก่งนะ220 บาทนะครับราคาตอนนี้ต่อโลนะครับ อันนี้คือจับมาไว้ก่อนนะครับแยกตัวที่คือง่ายๆนะตัวที่มันตกลงไปข้างล่างแล้วอะ กำลังจะลอกคราบอะไรไม่ลอกคราบใหม่อะเพราะเขาจะมีรอบของการลอกคราบด้วย นะ โอเคนะครับ โอ้220แพงกว่าราคาหมูไปแล้ว จิ้งโก่งนะครับจิ้งโก่ง
จะแบบคล้ายๆว่าล้างท้องมัน
อ๋อจะล้างท้องมันนะ
พรุ่งนี้ค่อยจับ
พวกนี้เขาจับ อ่ะ ก็คือให้ฟักทองกินนี่คือกินให้ล้างท้องว่างั้น
ล้างท้องออก
ล้างท้องล้างอะไรนะ ก็หั่นมาให้
ฝั่งนู้นขึ้นกินเลยเว้ย
เดี๋ยวจิ้งหรีดจะขึ้นมากินพวกนี้จะจับนะครับ
กี่โกงกี่โกงกี่โกง
จิ้งโก่งจิ้งโก่งไม่ใช่จิ้งหรีดนะขออภัยนะครับ เดี๋ยวเขาจะจับพรุ่งนี้แล้วนะครับแม่ค้ามารับพรุ่งนี้แล้วนะโลละ220 บาท
200ถ้า
200
คัดเลือก220
ถ้าเลือกไซส์ใหญ่ก็220นะ อันนี้ถ้าไม่คัดก็200 บาทต่อโลนะ นะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้มั่ง บ่อนี้ก็เมตร 20คูณ2 เมตร 40ใช่ไหม
น่าจะใช่ละ
โอเค
ไม่ใช่2 เมตร 20
อ่ะ
เลี้ยงได้
นี่เลยนะครับ
มันกำลังจะกินเดี๋ยวมันออกมากินคนนึง
นี่โอ้โหบ่อนึง นี่ได้ประมาณกิโลเนี่ย
ประมาณอยู่10 กิโลหรอ
10 กว่าโลนะ10 กว่าโลนะ10 กว่าโลขึ้นนะครับ นะ ก็เป็นรายได้ที่ชาวบ้านที่นี่เลี้ยงกันทุกบ้านนะ อันนี้คือหมู่บ้านวนาสวรรค์นะครับอำเภอภูสิงห์จังหวัด ศรีสะเกษอยู่นะแถวตำบลไผ่พัฒนานะครับอยู่ใกล้วัดหลวงปู่สวงเลยนะครับ ก็เลี้ยงกันเนี่ย แบบเนี้ยหนึ่งบ่อ จะได้ประมาณ15 โล นะฮะ โล200ก็ประมาณ 3,000 คือถ้าใส่ตัวน้อยก็ได้ประมาณ15 โล ถ้าบ่อใหญ่กว่านี้จะมากขึ้นตามระดับ20 โล 30 โลนะครับ ยิ่งเป็นบ่อปูนยาวๆเงี้ย กว้าง3 เมตรยาว5 เมตรเนี่ยโอ้ยิ่งได้30 โล 40 โลนะครับ โอเคครับ